สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ดาราสาวโพสต์อาลัยแฟนหนุ่ม ไม่เจ็บไม่ทรมานอีกต่อไป ชาตินี้ฟ้าดินให้เราแยกจากกัน แคปชั่นติดตลกแต่สุดเศร้า ดาราสาวโพสต์อาลัยแฟนหนุ่ม ไม่เจ็บไม่ทรมานอีกต่อไป ชาตินี้ฟ้าดินให้เราแยกจากกัน แต่ชาติหน้าขอให้เราเกิดมาเป็นคู่กัน อยู่กันจนแก่ และจับมือเดินกันไปตลอด นักแสดงสาวเนียร์ อินทิรา โพสต์ภาพแฟนหนุ่มอาลัยสุดเศร้าด้วยว่า คนเก่งของเราเดินทางมาถึงจุดหมายแล้วนะคะ ไม่เจ็บไม่ทรมานอีกต่อไป และเนียเชื่อว่ารอยยิ้มของพี่เอิทจะอยู่ในใจของพวกเราเสมอ พิธีจัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุศาลา 4 รดน้ำศพพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป กำหนดการอย่างละเอียดต่างๆ เนียจะมาแจ้งอีกครั้งนะคะ มาส่งพี่เอิทคนเก่งกันนะ พี่เอิทคงอยากเจอทุกคนเลย เพื่อนๆวงดนตรีของพี่เอิทหากใครประสงค์อยากเล่นดนตรีภายในงาน สามารถนำเครื่องดนตรีมาเล่นให้พี่เอิทฟังได้นะคะ ทางเราจะเตรียมเครื่องเสียงให้ไว้ค่ะ หรือสงสัยตรงไหนแจ้งมาได้เลยครับปลอคุณชายเขาชอบฟังเพลง มาส่งเขาไปกับเสียงเพลงกันนะคะ เนียยังได้โพสต์ล่าสุดเป็นภาพกับแฟนหนุ่มที่งานศพ พร้อมแคปชั่นติดตลกแต่ปนด้วยความสุดเศร้าอย่างมากว่า รูปคู่สุดเฟี้ยวของเรายิ้มแฉ่งเลยนะ สงสัยตอนนี้ไปเจอนางฟ้าสาวสวย เซ็กซี่ ลืมหนูไปแล้วมั้ง เข้าฝันหนูด้วยล่ะ ขอมาหล่อๆนะ เพราะหนูกลัวผี และที่สำคัญอย่าลืมบอกเลขด้วยล่ะ ปกติซื้อหวยไม่ค่อยจะถูก ไปถามท่านเทวดาให้ด้วย ชาตินี้ฟ้าดินให้เราแยกจากกัน แต่ชาติหน้าขอให้เราเกิดมาเป็นคู่กัน อยู่กันจนแก่ และจับมือเดินกันไปตลอดนะ รักๆไออ้วน โดยมีคนบันเทิงอาทิ อินบูโดกันก็มาร่วมแสดงความอาลัยเอิทแฟนเนียอินทิราด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ